Thai versus Champion from France. ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ Please welcome Saba Chergui from France.
สาวหน้านิ่งจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศสครับ ตอนนั้นน่ะอายุ สิบหก ปีครับ นี่คือซาบาเชอกุย สูงมากครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรเลยครับ ต่อยกับใครนี่ไม่เคยยิ้มไม่เคยหัวเราะครับ หน้านี่นิ่งตลอดครับ
และขอต้อนรับครับจุมเหลียดเพชรสี่หมื่นจากประเทศไทย
สาวฝรั่งเศสหน้านิ่งนะครับแต่ว่าสาวนครศรีธรรมราชรายนี้หน้าหวานครับ จุมเหลียดเพชรสี่หมื่นวันนี้สู้กันในรูปแบบ Muay Hardcore มวยพันดุนะครับ
เวลาความระทึกใจมาถึงกันแล้วนะครับ And now the real fight Muay Hardcore straight right now. Introducing first from the blue corner
แนะนำตัวกันทัดอีกทีครับ
นักมวยในมุมน้ำเงินของเรานั่นเองครับผมอายุสิบหกปีนะครับ
สี่สิบเจ็ดกิโลกรัมครึ่งนะครับคู่นี้
ผ่านมาแล้วยี่สิบเอ็ด ไฟต์นะครับชนะมาแล้ว สิบสอง ไฟต์นะครับเป็นสาวหน้านิ่งอาวุธหนักจากแดนน้ำหอมนั่นเองนะครับผมซาบาเชอร์กุย
ชนะสิบสองครั้งครับจากยี่สิบเอ็ดไฟต์
from France
ซาบาเชอกุยครับจากสิงห์ป่าตอง
และมุมแดงของเรานะครับผมอายุ สิบแปด ปีครับ ชกมาแล้ว ยี่สิบแปด ไฟต์นะครับผมชนะมาแล้วถึง ยี่สิบเอ็ด ไฟต์ด้วยกันครับ ออกอาวุธรวดเร็วใจสู้นะครับพร้อม
นี่ครับแม่
แลกมากๆเลยนะครับผม
ยิ้มพิมพ์ใจครับสาวจากนครศรีธรรมราชครับวัยสิบแปดปี
จุมเหลียดเพชรสี่หมื่นจากประเทศไทย
จุมเหลียดเพชรสี่หมื่น
หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดต่างกันอยู่สิบเซนติเมตรครับส่วนสูงสิบแปดกับสิบหกอายุใกล้เคียงกันครับอ่ะวัยรุ่นสาวไทยตีกับวัยรุ่นสาวฝรั่งเศสครับ
สูงกว่าเห็นได้ชัดนะครับซาบาเชอกุยครับ
จุ่มเหลียโอ้ยแม่
อ้าวลื่น
<laughs> เสียหลักไปครับ
ซาบานี่เป็นประเภทเครื่องร้อนช้านะครับเพราะฉะนั้นมีอะไรก็ต้องรีบอัดรีบใส่ก่อนเลยครับจุมเหลียด
จุ่มเหลียดในประเภทเชิงชกสวยงามนะครับดูออกแข้งเนี่ยครับป้ายหน้าป้ายหน้าโอ้ยังตีไม่ได้ครับซาบะโอ้จิ้มขวาสวยครับจุ่มเหลียดหวดขวาคืนโอ้มีงัดศอกเลยครับซาบา
ไม่ธรรมดานะครับซาบาเชกุยครับอืมแข้งขวาดีครับจุมเหลียดครับเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับแม่แต่โดนของซาบาไปเยอะๆนี่ระวังจะช้ำนะครับมาเรื่อยๆเลยครับ
ประเภทสายพลิ้วครับจุมเหลียดนี่ครับทีบโอ้เตะสักขวามาขวาคือซ้ายมาขวาคืนแล้วตามด้วยหมัดดีครับโอ้ทำดีครับจุมเหลียดชุดนี้
โอ้ถ้าอัดซาบาไม่สะเทือนแล้วก็อะไรจะเกิดขึ้นครับ ถีบขวายันไว้ครับซาบา อือหือเบิร์นแข้งขวาดีครับจุ่มเหลียดมาเลยครับสามแข้ง
โอ้ยหมัดขวานี่คร่อมไปครับซาบา โอ้ยถีบเข้าหน้าเลยครับซาบา
อือหื อ
แหมคู่นี้นี่เป็นสงครามแข้งครับอ่ะดูใครจะแม่นยำกว่ากันครับโอ้ยถีบหน้าอีกแล้ว
โอ้แล้วแข้งแกนี่ออก พลิ้วพลายจริงๆครับซาบาเชกุยครับออกได้ทุกทิศทุกมุมครับ ถีบหน้าครับฮุกขวา
โอ
อ้าวแข้งซ้ายดีครับจุมเหลียด
้ย แข้งซ้ายหน้านี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับจุมเหลียดครับ หวดขวาเบิ้ลอีกแล้วครับ โอ้โอ้ยโดนอัปคัตจากซาบา โอ้ต้องระวังหมัดนะครับจุมเหลียดอ้าวยังไงครับ โอ้โดนหมัดเข้าไปสองสามหมัดมีอาการครับจุมเหลียด
โอ้กันขวาไม่ได้นี่อันตรายครับจุมเหลียดครับขวานี่ทั้งแข้งทั้งหมัดนะครับเอาวงในครับตี แลกกันทีต่อทีนี่เห็นชัดครับอาวุธของซาบานี่หนักหน่วงกว่า
โอ้ยขนาดถีบซาบาจุมเหลียดยังกระเด็นเองเลยครับ ไปหน้าโอ้จะปักศอกไม่ถึง
โอ้เริ่มแรงมาแล้วครับซาบาเชอกุยครับปกตินี่จุดติดยกสองนะครับอันนี้ยกแรกปลายๆนี่เริ่มจะมาแล้วครับ
โอ้จุมเหลียดต้องพลิ้วให้ได้ฮะให้ตลอดครับโอ้ยโดนหมัดอีก โอ้โดนหมัดสวนคืนเหมือนกันครับจุมเหลียด
โอ้อับคาซ้ายแล้วก็ขวาตรงนี้อันตรายครับซาบาประกบวงในมาล็อกแน่นไม่เสียเปรียบครับตี ผ่านยกแรกครับ
โอ้หายใจแรงเลยครับสาวใต้ โอ้นี่ยังนิ่งอยู่ครับส่วนคนนี้ครับซาบาอยู่ภาพช้าครับ โอ้
ลื่นครับแหมช่วงต้นยก
ย
เจอขวาตรงของซาบาเต็มๆครับ
แต่ออกแข้งดีนะครับจุมเหลียดครับ ซาบาก็มีโต้มีเถียงตลอดแล้วจังหวะนี้ครับ โอ้โหถีบเข้าไปเต็มหน้าเลยครับ
ลูกนี้เตะสูงครับ ตามด้วยหมัดขวา โอ้อาวุธแรงจริงๆครับสาวฝรั่งเศสครับซาบาเชกุยครับไปดูกันต่อยกสอง
โอ้จุมเหลียดครับต้องพลิ้วหน่อยครับ อ่ะหัวแข้งดีครับโอ้ซาบาเดินเต็มสูบแล้วล่ะครับ
โอ้โหเดินบทแบบนี้ไม่กลัวแล้วเอาปักศอกมาครับจุมเหลียด
อ่ามีอาวุธสู้อยู่ครับจุมเหลียด วงในโอ้โหดูกอดแล้วก็ขย่มเอาไว้ด้วยครับจุมเหลียด
ถีบขวาครับนำไปครับตามด้วยแข้งซ้าย โอ้ยิ่งต่อยยิ่งพองครับซาบาเชอกุย
โอ้โห
ตัวยังกระตึกครับหมัดขวามาอีกแล้วเสียบเข่า
โอ้ สิบเซนติเมตรนี่เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยครับ
แล้ววงในนี้เริ่มจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับซาบาครับ แล้วก็อาวุธนำแบบนี้ครับแข้งขวาไปก่อนแข้งขวาหมัดขวา
โอ้สีหน้าจะ มีความกังวลครับจุมเหลียด โอ
โอ้โห
้ ย
ถีบหน้าครับทั้งเตะทั้งถีบต่อยขวา
โอ้ยังดียังมีศอกมาครับจุมเหลียดอ่ะเอาศอกมาสู้แล้วครับ
โอ้โหนี่ครับที่เขาบอกว่ารถกระบะบวกกับสิบล้อนะครับของแท้ครับ
โอ้โห แหมแล้วกระบะไม่ค่อยพลิ้วซะด้วยสิครับ
กระบะนครศรีครับสิบล้อจากฝรั่งเศส
อ้าวหมัดแข้งอ่ะ โอ้โต้นานๆโต้ดีครับจุมเหลียดครับ
โอ้กลัวแล้วต่อยไปนี่จะยุบไปเองนะครับจุมเหลียดโดนหมัดขวาอีกแล้วแต่โดนแข้งขวา ทีบขวา อ่ะต้องแข็งใจมาครับเอาได้ครับ
อ่ะ อ่าดีครับ แหมจังหวะแข้งแล้วตามด้วยหมัดสวยครับจุมเหลียด โอ้มวยนี่อย่างว่าครับพอชั่งน้ำหนักเท่ากันมันก็ต้องต่อยกันได้ครับ ไม่ได้วัดจากส่วนสูงครับ
แข้งนี้เริ่มจะยกไม่ขึ้นเลยครับจุมเหลียดครับ
อ้าว แหม ระวัง หมัดโดนศอกอีกครับ จุมเหลียด นี่ครับศอกมาอีกโอ้ยมีเข่าอีก
โอ้โดนลำตัวเยอะๆนี่มีผลเลยครับจุมเหลียดครับ
โอ้ถอนหายใจเลยครับจุมเหลียด
ขยับมาถีบไว้
แข้งซ้ายอ่ะ หมัดหนึ่งสองอิสบาโอ้โห
โดนก่อนแล้วถึงจะตามไปล็อกนะครับล็อกแล้วก็ตีไม่ได้ครับจุมเหลียด อ่ะเดินต่อครับซาบาเชกุยครับแข้งขวามาจุมเหลียดโต้เหมือนกันครับแต่แต่ว่าเตะต่ำเหลือเกิน
ก็อืมพยายามจะเตะล่างนะครับเพื่อให้ซาบานี่ โอ้แต่ซาบานี่แกไม่สนเลยครับ
โอ้โหมีสลับขาเตะซะด้วยนะครับ
เดินมาอย่างกับหุ่นยนต์นะครับ โอ้ยหมัดขวา อ่ะจุมเหลียดป้ายโอ้โหโดนศอกอีก โอ้หนักเลยครับยกสองเนี่ยครับจุมเหลียด
โอ้แล้วยิ่งต่อยยิ่งแรงนะครับซาบาเชกุยยังยิ้มไม่แหเป็นยิ้มแย่ๆครับ
<laughs> แต่ก็ยังยิ้มได้ครับภาพช้าครับนี่ครับแข้งแล้วตามด้วยหมัดของซาบา โอ้หมัดนี่ขยันออกจริงๆครับ จุมเหลียดก็โต้นะครับโต้ด้วยแข้งครับ
เนี่ยแล้วหมัดขวามาเรื่อยๆนะครับ หมัดของซาบาเชกุยครับไม่ว่าจะเป็นหมัดหรือว่าจะเป็นศอกนี่งัดศอกสู้เหมือนกันนะครับจุมเหลียด นี่ปักศอกสวนมาเลย
โอ้ยถีบหน้าครับเต็มๆเลยครับซาบา อ่ะยกที่สามครับยกสุดท้ายมาดูกันครับว่าจะลงเอยอย่างไรครับคู่นี้ครับ อ่ะรถกระบะอย่างจุมเหลียดครับต้องพลิ้วหน่อยครับ
ในขณะที่สิบล้อนี่ก็ยังตบเกียร์ห้าครับ ซาบาเชกุย ขยับมาครับใกล้ๆขยับอีกแล้วครับ
มามีแข้งต้อนรับครับโอ้ทีบทำลายจังหวะครับจุมเหลียด
แข้งซ้ายตีนะครับจุมเหลียด
อ๋อ
เนี่ยเตะแต่ว่าไม่สะเทือนครับ
ขณะแกเตะเบิ้ลสองแข้งนี่ซาบาก็ชะงักนิดเดียวครับ
ต้องหาวิธีฉาบฉวยแล้วครับจุมเหลียดครับต้องเอาให้ชัดเจน เนี่ยไม่ถึงครับเสียจังหวะอีกซาบาขยับเข้ามาครับเตะซ้ายล่าง
เตะหลุด
ก็เหมือนรวบรวมพลังอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับจุมเหลียดครับ ฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อ่าแข้งขวามาโดนเกี่ยวอีกครับโดนหมัดอีกอือหือ
โอ้โหดูซาบาแกเดินต้อนสิครับ แม่พยายามจะต้อนให้เข้าสามเหลี่ยมครับ
เนี่ยพอเครื่องติดแล้วก็โอ้โห แกเดินลุยแหลกจริงๆครับซาบาเชกุย
โอ้จุมเหลียดหายใจทางปากซะแล้วครับ
เตะขวาสูงครับ ขยับมา
วงในโอ้ยมีสะบัดศอกครับจุมเหลียด
ป้ายหน้าป้าย
ไป โอ้ทำอะไรไม่ได้ครับกรรมการแยกซะก่อนนะครับ
ก็ยังเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับซาบา
อ่ะ ยังกับปุ่ม automatic ครับซาบาครับแหมกดปุ๊บเดินเข้าหาปั๊บเลยครับ เตะหลุดแข้งขวาดีครับ โอ้แต่ซาบาแกไม่ได้มีทีเดียวครับ แข้งหลุดยังมีหมัดเสริมครับ
อาวุธออกทีละสองทีละสามนะครับซาบาเชกุยครับ ออกมาเล่นฝีมือเลยครับจุมเหลียดครับแข้งขวา เตะขวาไปครับเบิ้ลสองแข้ง รักษาระยะห่างไว้เอาเจอซ้ายของซาบาอีก โอ้เดินตัดเวทีน่ากลัวครับซาบาเชกุย
เลือกครับแข้งขวาแข้งซ้ายครับจุมเหลียด โอ้หลบหมัดดีครับ โอ้ซาบาชักวืดหลายทีครับ ต้องเน้นๆหน่อยแล้วครับซาบา
เนี่ยแข้งขวาหมัดขวาก็ยังมีมาเรื่อยๆ จุมเหลียดครับต้องวนออกนอกครับ เพราะว่าเข้ามุมอับทีไรนี่ก็โดนอาวุธของซาบาตลอด ขยับไปครับแข้งขวาเอาเจอซ้ายโต้คืน
โอ้ยแข้งขวาเจอซ้ายสวนแล้วก็มีหมัดอีกครับสบาโอ้โห สู้กันนี่ถึงพลิกถึงขิงจริงๆครับคู่นี้ครับ
โอ้แรกก็สนุกครับ อายุยังน้อยทั้งคู่ครับทั้งซาบาแล้วก็จุมเหลียดเพชรสี่หมื่น
ก็เส้นทางยังอีกยาวไกลครับดูภาพช้าครับ ขวาแข้งขวาตามด้วยหมัดขวาครับซาบา เตะหลุดโดนจุมเหลียดคืนด้วยแข้งขวาครับแต่ซาบาก็สับล่างครับ
คะแนนออกมาเป็นเอกฉันท์นะครับ กรรมการท่านแรกให้คะแนนนะครับ ผู้ชนะครับ ยี่สิบแปด ต่อ สามสิบ นะครับผม กรรมการท่านที่สองนะครับ ยี่สิบแปด ต่อ สามสิบ นะครับ และท่านสุดท้ายนะครับ ยี่สิบเจ็ด ต่อ สามสิบ นะครับ And the winner is the blue corner.
แล้วก็เป็นสาวฝรั่งเศสครับชาบาเชกุยครับชนะและก็มีรอยยิ้มสักทีครับสาวนั้นนิ่งจากฝรั่งเศสครับชนะคะแนนไปครับ